Ratio อยู่ที่หนึ่งต่อยี่สิบห้านะครับ ที เอช ซี หนึ่ง ซี บี ดี ยี่สิบห้า อันนี้คืออัตราส่วนของ ratio ใน ซี โอ เอ ที่ สายพันธุ์เบออกนี่ครับที่ ที่นำ ก็อย่างน้อยๆก็ให้ประชาชนนะครับให้รู้จากมุมมองในเรื่องของกัญชาซึ่ง เราก็มองในภาพลบมาตลอดตั้งแต่สมัยก่อนใช่ไหมครับในเรื่องของกัญชาเป็นยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมซึ่ง จริงๆแล้วกัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยเรามาตั้งแต่ สมัยพระนารายณ์เลยนะครับเป็นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าท่านทรงเอาเมล็ดพันธุ์กัญชามาปลูกจากอินเดียมาปลูกที่เทือกเขาตะนาวศรีอันนั้นก็เป็นสมุนไพรไทยเรามา ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับซึ่งอยากให้ประชาชนรับรู้ในเรื่องของเอ่อ การรักษาโรคยาสมุนไพรไทยนะครับแล้วก็สามารถต่อธุรกิจในเรื่องของกัญชงได้นะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมเลยนะครับได้ทั้งสองอย่างครับ ครับทิศทางของตลาดกัญชากัญชงในอนาคตนะครับโดยเฉพาะกัญชงก็ถือว่าเป็น พืชธุรกิจแสนล้านนะครับในอนาคตซึ่งจะเข้าไปอยู่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในอาหารและก็เครื่องดื่ม หรือว่าในเรื่องของยารักษาโรคด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของ ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำก็คือการปลูกกลางน้ำคือการสกัดปลายน้ำคือเข้าสู่ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งในผลิตภัณฑ์น่าจะออกในไตรมาสที่สองที่สามนะครับในเรื่องของ ซี บี ดี นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องผสมในเรื่องของน้ำดื่มนะครับหรือว่าในครีมเซรั่มซึ่งมีประสิทธิภาพในต่างประเทศนี้ก็ใช้กันมาประมาณ เป็นสิบปีแล้วนะครับเมืองไทยเราก็จะมีโอกาสครั้งนี้แหละครับซึ่งได้ใช้ในของผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์จากแคนนาบินอยด์อย่าง ซี บี ดี เนี่ยครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ ยิ่งใหญ่มากนะครับซึ่งในต่างประเทศ ก็ตอนนี้ธุรกิจเขาที่ดำเนินอยู่ในอุตสาหกรรมก็หลายแสนล้านมากโดยเฉพาะอเมริกาและยุโรปนะครับซึ่งประเทศไทยเราก็เพิ่งเริ่มต้น ข้อได้เปรียบคือ ในช่วงห้าปีนี้นะครับเขาจะห้ามนำเข้ากัญชาและกัญชงหรือสาร ซี บี ดี ที เอช ซี หรือแคนนาบินอยด์จากต่างประเทศห้ามนำเข้าเพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสของคนในประเทศที่จะต้องต้นน้ำก็คือการปลูกโดยถูกต้องได้รับ ใบอนุญาตนะครับ อย่างที่สองก็คือ โรงงานสกัดก็ต้องได้รับอนุญาตสู่ปลายทางคือ Final Product ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ตลาด อันนี้ก็ต้องได้รับอนุญาตทางอย.นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่ได้เปรียบในเรื่องของประเทศไทยเรา ไม่งั้นน่ะถ้าเราไม่มีกฎหมายการห้ามนำเข้าตลาดของอเมริกาหรือยุโรปก็ จะนำเข้ามาทำทำให้ตลาดเราเสียนะครับในอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ เป็นธุรกิจใหม่ที่ นอกจากหลังโควิดเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่ดี ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปแย่งกันทำในธุรกิจเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจใหม่ที่เสริมให้ประชาชนเนี่ยครับมีรายได้ที่ดี หลังจากวิกฤตโควิดในครั้งนี้ด้วยครับ จะเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ถึงวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับของการจัดงานในครั้งนี้ในภาคตะวันออก ซึ่งเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้มามีส่วนร่วมในการรับรู้นะครับ ของสมุนไพรกัญชงและกัญชา สมุนไพรไทยที่ได้รับ มาตั้งนานนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณล้นเหลือในภาคของธุรกิจ และมีการนำเสนอนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต่อยอดธุรกิจ ทางการแพทย์นะครับ การจัดมหกรรมในครั้งนี้ทางทีมนักศึกษาภาควิชากัญชาวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามซึ่งมีส่วนร่วมในการเป็นแม่งานในครั้งนี้ของเทศบาลเมืองศรีราชา โดยนายยับปื๊ดนะครับ ซึ่งเป็นท่านหนึ่งที่เป็นนักศึกษาหลักสูตรกัญชาวิทยาศาสตร์ และได้รับนำเอาสมุนไพรกัญชา มาใช้เพื่อทางการแพทย์ในการรักษาตัวเองด้วยนะครับ
ตลอดการจัดงานทั้ง หก วันทางทีมผู้จัดได้สรรหากิจกรรมต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าครบครบทุกรสทั้งการเสวนาให้ความสำคัญ ความรู้กัญชงกัญชา ให้การเริ่มปลูกการขอใบอนุญาตในการปลูกการนำไปต่อยอดธุรกิจนะครับแล้วก็มีเคสโชว์ในการนำกัญชามาประกอบอาหารเมนูต่างๆ หรือนำไปผสมกับเครื่องดื่ม นำไปทำขนมอื่นๆอีกมากมายนะครับ และพลาดไม่ได้กับการกับเหล่าศิลปินที่จะมาสลับกันสร้างสีสันในงานครั้งนี้ รวมถึงเรายังมีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ เพื่อให้ท่านที่สนใจได้มีโอกาสสอบถามข้อมูลในการรักษา โดยผลิตภัณฑ์กัญชงและกัญชาอีกด้วยครับ
พิธีพิธีเปิดนะครับเปิดงานจะเปิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอ่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เอ่อท่านภัทรเอ่อ ปรณพรนะครับเอ่อเทียนชัยนะครับ และที่และมีบุคคลเอ่อสำคัญหลายท่านนะครับ ที่มาร่วมงานอย่างยกตัวอย่างเช่นเอ่อเคดีก่อตังนะครับลุงดำนะครับ เอ่อ จะมาเปิดงานนะวันนั้นนะครับ นอกจากนั้นความรู้ความเอ่อความรู้ความบันเทิงที่ได้รับในงานนี้ก็มีมากมายอย่างเช่นการเปิดอบรม การเปิดเอ่อการสัมมนาในในเชิงเอ่อวิชาการเลยนะครับ แล้วก็มีเอ่อในด้านการเอ่อพูดของวิทยากรหลายท่านนะครับ มีถึงวันสุดท้ายเลยครับ มีทุกวันนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับก็จะเริ่มมาร่วมงานกันนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดชิมฟรีกันทั้งงานเลยนะครับแล้วก็มาพบกับวิทยากรซึ่งให้ความรู้แล้วก็มีศิลปินนะครับ
ใช่ครับสิบปีครับ
หลายศิลปินเลยนะครับ ในวันงานเดี๋ยวลองติดตามกันได้นะครับ อย่าลืมมาเอ่อเยี่ยมชมบูธหาความรู้ด้านกิจกรรมเรื่องกัญชาและกัญชงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ